ครับมื้อนี้ก็ มีโอกาส ได้ เปลี่ยนชุดบนเครื่องตัดหญ้าเนาะครับ411เนาะครับผมสองจังหวะ อาการก็คือสตาร์ทติดยาก เนาะครับเบาบ่ได้เนาะครับผมก็อาการก็มีนะครับเครื่องรวมเนาะครับผม นี่เนาะครับ ก็คือสิเปลี่ยนใหม่เลยเนาะครับ ราคาบ่กี่บาทเนาะครับผมเปลี่ยนใหม่ ปะเก็นเนาะครับผม นี่ลูกสูบเก่าเนาะครับผมมันใหม่ ใช้มาหลายปีแล้วมันหลวมเนาะครับผม ครับไปเบิ่งวิธีประกอบเลยเนาะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาประกอบแหวนเนาะครับผมแหวนมันสิอยู่ในนี้ล่ะลูกสูบแหวนเนาะครับของใหม่ แพ็คมาอย่างดีเนาะครับผม ของใหม่ นี่เนาะครับมันก็สิมี แหวนสูบเนาะครับผมแล้วก็ คลิปล็อกแล้วก็สลักเนาะครับผม ลูกสูบลูกใหม่เนาะครับ ครับ ครับวิธีประกอบเนาะครับผม แกะออกมา คือกันเนาะครับ สองตัวของเครื่องตัดหญ้า ใส่ตัวใดก่อนก็ได้เนาะครับผม สังเกตเบิ่งดีๆเนาะครับผมมันสิ มีเดือยอยู่ตรงนี้เนาะครับผม ให้มันเสื่องกับตัวนี้เนาะครับผม ประกอบไปเลย ง้างออกเนาะครับ ครับหลังจากเราใส่แหวนเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ แล้วก็ไปเบิ่งวิธีต่อไปเลยเนาะครับผม ครับวิธีต่อไปก็เราก็ มีลูกปืนปลายก้านเนาะครับผมชโลม ทูที่เนาะครับผมก็ใส่เข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็เราก็สิใส่ คลิปล็อกซะก่อนเนาะครับผม ใส่คลิปล็อกตัวนี้เนาะครับนี่ตัวนี้ ใส่ข้างหนึ่งซะก่อนเนาะครับ ใส่ข้างใดข้างหนึ่งก่อนเนาะ ครับนี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ให้หมุน เดือยมาตรงข้ามกับร่องนี้เนาะครับผม นะครับ เราก็ไปใส่กับเครื่องตัดหญ้าเลยทีนี้มันก็สิมี สลักเนาะครับผม ให้หันลูกศรนี่ลงทางไอเสียเนาะครับผม คือรุ่น411ท่อไอเสียจะอยู่ด้านล่างเนาะครับก็หันลงด้านล่าง ใส่เข้าไปเลย หลังจากเราใส่ เข้าไปแล้วเนาะครับผม เนี่ยใส่เข้าไปแล้ว ประมาณนี้เราก็ใส่ คลิปล็อกตัวที่2ตามไปเนาะครับ ครับบัดนี้เราก็สิมาใส่เสื้อสูบเนาะครับก็ เอาน้ำมันชโลมจักหน่อยเนาะครับ2ที ชโลมเข้าไป แล้วก็เอาปลาเก็นใส่เนาะครับปลาเก็น นี่ประมาณนี้เนาะครับผมบ่ต้องทากาวเนาะครับ แล้วก็อย่าลืม ตัวหนึ่งเนาะครับผมเนี่ย ต้องใส่ให้มันถึกเนาะครับเนี่ย ตรงสลักมันนี่เนาะครับ ครับกลับไปเบิ่งตอนใส่แล้วเลยเนาะครับผม ครับหลังจากเราใส่อันนี้ไปเนาะครับเราก็ ขันน็อตเลยเนาะครับผม นี่นะครับขันน็อตเลย น็อตสิมีอยู่4โต้เนาะครับผมขันให้มันแน่นให้มันตึงมือเนาะครับ แล้วทีนี้เราขันพออันนี้แล้วเราก็หมุนเบิ่งเนาะครับว่ามันติดขัดหยังบ่ หมุนมูเล่ด้านหลังนี่เนาะครับหมุนเบิ่ง ครับกลับไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะครับ
ครับหลังจากเราสตาร์ท เครื่องครั้งแรกเนาะครับติดเครื่องครั้งแรก เสียงก็สิประมาณนี้เนาะครับ